Amarin Tiwi.
สวัสดีค่ะ กูรูจราจรกับธีรนุชยอดนุ่นค่ะ มาพร้อมกับข้อมูลสภาพการจราจรสดๆแบบเรียลไทม์ประกอบการตัดสินใจเลือกใช้เส้นทางในเย็นวันนี้ของคุณนะคะ ช่วงเวลานี้ค่ะเส้นทางหลากหลายเส้นทางในกรุงเทพมหานครนะคะไม่ว่าจะเป็นวิภาวดีรังสิตลาดพร้าวหรือว่าเพชรเกษมค่ะปริมาณรถค่อนข้างมากแล้วแต่ว่ายังเคลื่อนตัวได้ดีอยู่นะคะและสำหรับในเวลานี้เราจะไปตรวจสอบสภาพการจราจรในย่านฝั่งธนบุรีค่ะที่แยกเพชรเกษมพุทธมณฑลกับกูรูจราจรในพื้นที่คุณเฉลิมสิริหนูดีค่ะ
สวัสดียามเย็นค่ะคุณผู้ชมกูรูจราจรกับเฉลิมสิริค่ะในช่วงเย็นๆแบบนี้นะคะเราพาคุณผู้ชมมาตรวจสอบสภาพการจราจรกันสดๆค่ะที่แยกเพชรเกษมตัดพุทธมณฑลสายสองนะคะจะเห็นได้ว่าค่ะสภาพการจราจรในขณะนี้นะคะมีปริมาณรถเริ่มมากการจราจรเริ่มติดขัดสะสมกันแล้วละค่ะโดยเฉพาะส่วนของถนนเพชรเกษมขาออกนะคะซึ่งจะมุ่งหน้าไปยังอ้อมใหญ่สามพรานนครปฐมในขณะนี้มีปริมาณรถมากค่ะสามารถเคลื่อนตัวตามกันได้เรื่อยๆนะคะเนื่องจากจุดนี้ค่ะรับรถมาจากหลายเส้นทางด้วยกันนะคะไม่ว่าจะเป็นถนนกาญจนาภิเษกบางแคพุทธมณฑลสายหนึ่งค่ะทำให้การจราจรบริเวณนี้ค่อนข้างติดขัดสะสมเป็นประจำทุกวันเลยทีเดียวนะคะประกอบกับจุดนี้ค่ะรับรถมาจากถนนพุทธมณฑลสายสองค่ะเพื่อที่จะเข้ามาถนนเพชรเกษมค่ะทำให้การจราจรในบริเวณนี้ค่อนข้างชะลอตัวเล็กน้อยนะคะและสำหรับท่านใดนะคะที่ต้องใช้เส้นทางนี้ในการเดินทางก็ขอให้เผื่อเวลาแล้วก็ใจเย็นกันสักเล็กน้อยนะคะและนี่ค่ะก็คือสภาพการจราจรโดยรวมในช่วงเย็นๆแบบนี้นะคะที่แยกเพชรเกษมตัดพุทธมณฑลสายสองค่ะช่วงนี้กลับไปที่คุณธีรนุชค่ะ
ขอบคุณมากนะคะเราพักกันครู่หนึ่งค่ะช่วงหน้ากลับมาติดตามห้าอันดับเส้นทางวิกฤตในเย็นวันนี้ค่ะ
อมรินทร์ Baby and Kids Fair ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ถึง หนึ่ง มีนาคมนี้ มาช็อปกันให้เพลินสุดๆ กับสินค้าเพื่อแม่และลูกน้อยลดสูงสุดถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ งานเดียวที่ครบทุกสิ่งจุใจกว่า สามร้อย บูธ สนุกกับการแข่งคลานดุกดิกเดินต่อแตะ ประกวดแม่ท้อง ประกวดหนูน้อยขึ้นปก Real Parenting แฟชั่นโชว์นายแบบนางแบบวัยน่ารัก อมรินทร์ Baby and Kids Fair ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ถึง หนึ่ง มีนาคมนี้ ที่ไบเทคบางนา สิบโมงเช้าถึง สองทุ่ม อมรินทร์ครีเอท
ถึงเวลาของ ห้า อันดับเส้นทางวิกฤตในเย็นวันนี้แล้วนะคะเริ่มกันที่อันดับที่วิกฤตน้อยที่สุดนั่นก็คืออันดับ ห้า นั่นเองค่ะได้แก่เส้นทางของถนนดินแดงนะคะมุ่งหน้าไปทางโบสถ์แม่พระค่ะต่อเนื่องเข้าอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิปริมาณรถมากการจราจรเคลื่อนตัวได้ช้าค่ะ อันดับที่สี่ได้แก่ถนนพระรามสี่นะคะจากแยกสำย่านมุ่งหน้าแยกศาลาแดงค่ะปริมาณรถมากติดสะสมช่วงราบบ่อนไก่เนื่องจากมีรถจากทางด่วนลงมาตัดกระแสทางตรง อันดับที่สามเป็นถนนสาทรใต้ค่ะข้ามสะพานสาทรไปถนนกรุงธนบุรีรถมากติดสะสมที่แยกสุรศักดิ์เจ้าหน้าที่ระบายรถที่มาจากถนนสีลมและขึ้นทางด่วน อันดับที่สองค่ะคือถนนรัชดาภิเษกขาออกมุ่งหน้าสะพานพระรามเจ็ดนะคะปริมาณรถมากติดสะสมเนื่องจากที่แยกบางพลัดนั้นมีการก่อสร้างรถไฟฟ้าค่ะ และอันดับที่หนึ่งค่ะวิกฤตที่สุดในช่วงเวลานี้นะคะนั่นก็คือเส้นทางของพญาไทขาออกค่ะจากแยกสำย่านนะคะมุ่งหน้าไปทางปทุมวันค่ะรถหนาแน่นเคลื่อนตัวได้ช้าเลยแนะนำในเรื่องของเส้นทางเลี่ยงนะคะอยากให้คุณไปใช้ถนนบรรทัดทองค่ะสำหรับคนที่มาจากถนนพระรามหนึ่งหรือพระรามสี่นอกจากนี้ก็ยังสามารถเลือกใช้ซอยจุฬาห้าจุฬาเก้าจุฬาสิบสองและจุฬาสี่สิบสองนะคะเพื่อที่จะไปออกบรรทัดทองแล้วก็ไปออกถนนพระรามหกได้ด้วยค่ะ พักสักครู่เดี๋ยวกลับมาค่ะ
แผ่นดินไหวภาคเหนือ อาถรรพ์เลขเจ็ดทำเตียงหักสอบปิดตำนานรักรอบสอง หนุ่มสาวแห่ขอลูก อุ๊ย ป้า เขามาขอลูกกันค่ะ น้ำท่วมทางภาค มาได้ไงเนี่ย พี่พี่หนูไปด้วย รู้ข่าวแม่นยำพร้อมกัน
เอ็ม ทู เอฟ แจกฟรีทั่วประเทศแล้ววันนี้
รายการกูรูจราจรโดยทีมงาน PostTV ค่ะได้เพิ่มอีกหนึ่งช่องทางในการที่จะทำให้คุณนั้นสามารถตรวจสอบสภาพการจราจรได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะนั่นก็คือผ่านทาง Facebook Fanpage กูรูจราจรนั่นเองค่ะสามารถเข้าไปกดไลค์กดแชร์แล้วก็แบ่งปันข้อมูลการจราจรผ่านทางหน้าเพจของเราได้เลยค่ะ พบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะกับกูรูจราจรในวันพรุ่งนี้ หกนาฬิกาห้าสิบห้านาทีสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ